ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์จังหวัดปทุมธานี สมาคมอบต.แห่งประเทศไทยเปิดเวทีดีเบตเชิญตัวแทนจาก 6 พรรคการเมืองร่วมแสดงวิสัยทัศน์ตอบข้อซักถามประเด็นการให้ความสำคัญกับท้องถิ่นทั่วประเทศครับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดร.วิรศักดิ์ หาดดา นายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยบอกว่าสมาชิกอบต.มีมากถึง 5,300 แห่งทั่วประเทศจึงเป็นบ้านเล็กฐานเสียงสำคัญที่มองข้ามไม่ได้นะครับ
มาวันนี้นะเป็นเวทีที่น่ารัก นะทุกคนเสนอความคิดความเห็นความอะไรต่างๆไม่ต้องมารวมกันว่าฉันจะรวมกับพรรคไหนพรรคไหนไม่มีนะเอาเรื่องท้องถิ่นแท้ๆ
เจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์ของสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยก็บอกว่าประเด็นสำคัญที่นำมาพูดคุยก็คือการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
ในเรื่องของกระจายอำนาจเนี่ยส่วนใหญ่ทุกพรรคการเมืองเห็นด้วยในการกระจายอำนาจ ส่วนการจัดสรรรายได้นะคะส่งลงมายังท้องถิ่นเนี่ยซึ่งท้องถิ่นทั้ง 5,300 แห่งเนี่ยคือของอบต.ของเราเนี่ยมีความคาดหวังที่อยากจะได้ 35% ตั้งแต่ 20 กว่าปีที่แล้ว แต่ณวันนี้ก็การจัดสรรรายได้จากรัฐมาสู่อบต.ของเราเนี่ยยังอยู่แค่ 29%
การเป็นอิสระในการบริหารจัดการตนเองของอบต.
หากเรามีบ้านของเราเองที่จะออกกฎหมายจัดสรรงบประมาณที่จะตอบสนองต่อความต้องการของท้องถิ่นโดยเฉพาะรูปแบบของอบต.ที่จะจัดทำงบประมาณได้ด้วยตนเองแล้วแก้ไขปัญหาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ชัดเจนผมคิดว่าบ้านหลังใหม่ออกจากกระทรวงมหาดไทยเป็นสิ่งที่สำคัญ
นายกวิรศักดิ์ หาดดาก็เสริมว่าเพื่อช่วยเหลือประชาชนให้ตรงจุดไม่ต้องติดกับกฎกระทรวงมหาดไทยครับ
พอเราจะทำอีกไม่มีอำนาจอีกอ้าวแล้วทำไมกระทรวงไม่ทำไม่เขียนอำนาจให้เราทำอ่ะใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราออกมาปั๊บออกไม่มีอำนาจหน้าที่นะเขียนอำนาจหน้าที่ออกไปจบไหม
และในประเด็นการเปลี่ยนฐานะจากอบต.เป็นเทศบาลครับ
ทุกพรรคเห็นด้วยดังนั้นเราก็เลยโอ้โหตรงจุดวัตถุประสงค์นะสามารถเอาไปบอกได้เลยว่า6พรรคการเมืองทั้งหมดนี้ยินดีจะเปลี่ยนจากอบต.เป็นเทศบาล
ยังมีอีกหลายประเด็นเช่นการดำรงตำแหน่ง2วาระติดต่อกันการบริหารอำนาจในพื้นที่ทับซ้อนกับป่าสงวนกับอุทยานแห่งชาติช่วงถามแรงตอบแรงการดีเบตครั้งนี้จะเกิดประโยชน์กับท้องถิ่นมากแค่ไหนครับ
โอ้เป็นประโยชน์มากๆเลยนะเพราะไม่เคยมีเวทีของภาคของท้องถิ่นเลยครับ และสมาคมเป็นสมาคมแรกและในตั้งแต่เป็นสมาคมอบต.แห่งประเทศไทยมีครั้งนี้ครั้งแรกที่มีการดีเบตเพื่อท้องถิ่นครับ
ติดตามดูย้อนหลังได้ที่ Facebook สมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทย 2565 จะรู้ว่าพรรคไหนให้ความสำคัญกับท้องถิ่นมากที่สุดก่อนตัดสินใจไปลงคะแนนนะครับเจ้านายปูนปูน